ครับนักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้พาทุกคนมา เล่นเขื่อนนะครับน้ำเขื่อน ตอนเย็นๆนะครับ มากับน้องนะครับ
น้ำโชย
ตอนนี้เราจะมาตกปลากระสูดนะครับ กระสูดเล็ก เรามีทั้งสปินแล้วก็เป็นคันหลิวนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ ต้องติดตามผลงานครับวันนี้ ครับ เพิ่งลองโยนเหยื่อ เรียบร้อยครับหนึ่งตัว
ก็สูตรเนี้ย
สูตร
สูตรเนี้ย
อย่าเพิ่งจับมันเอาเลยมันจะหลุด เดี๋ยวอย่าเพิ่งยกสูงแห้งเดี๋ยวให้มันดี โอเคโอ้ยจะเป็นฝ่าวยังไง
ให้กูไปดิ
อย่าฝ่าวไว้โอเล่ใช่ ตัวแรกมาแล้ว โดยโอเล่ ตัวแรกครับ
เป็นครับ
กระสูดตาบอด น้ำ เริ่มน้ำแล้ว หิวแน่แล้ว อ๋อครับมาแล้วอาร์มนะครับ โอ้โห ครับผม โอ้โหเห็นครับเห็นตัวนะครับไหนครับตัวปะ ว้าว โอ้สวยสวยครับทำไมไม่เปิดครับ โอ้ย กระสูดฝูงนะครับ สวย สุดยอดมาเลยครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหแรงมากเลยครับ ตัวนี้มีไซส์แน่นอนครับ โอ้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  ไซส์นะครับมีไซส์แน่นอน โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหช่างงาม ช่างงาม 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 จับขึ้นได้ไหม ระวังระวังหลุด ระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุดโอ้ ว้าว โอ้ กิโลครับ โอ้ย มันกิโลครับเนี่ย มันกิโลครับเนี่ย โอ้ย
กระดีหัก
ดูก็ดี
กระดีหัก
โอ้ โอ้สุดยอดจริงคุ้มจริงๆครับวันนี้ ดูปลากระดีครับ สภาพครับโอ้โห พังเลยครับ ลงใหญ่จริงครับ กระสูบประมาณ 2-3 กิโลนะครับวันนี้ ว้าว สวัสดีครับผลงานปลากระดี ครับ
เอ๊ะมันมีอยู่แต่ว่ากูค่าของอยู่
ครับผมปลาที่ได้มานะครับวันนี้ เอาถอดเกล็ดแล้วโดยเชฟแอดนะครับ ว้าว จ้างมาจากต่างประเทศ มาแต่ เวียงจันทน์ เราจะลาบปลานะครับลาบปลาแล้วก็ต้ม หัวด้วย
เอ็มจ๋า
ขา
ทำไม
ถ่ายกล้องค่ะ
เมื่อเอ็มจ๋าทำไมพ่อ
ตัวใหญ่ไหมคะ
ถ่ายมาทำกระลูกปลา
ถ่ายรูปแล้ว ครับตอนนี้เสร็จแล้ว ลาบปลากระสูบนะครับ ว้าว น่าอร่อยนะครับ ยอดครับโดยเชฟแอดนะครับก็มี